เอาละครับหลายท่านก็มีคำถามเหมือนกันนะครับว่าอยากจะรู้เหมือนกันว่าคนที่คบอยู่เนี่ยนะครับเป็นคู่ครองหรือเปล่าอยู่ด้วยกันจะเป็นอย่างไรแล้วถ้าอยู่แล้วไม่ดีมีวิธีแก้ไขไหมวันนี้ผมมีคำตอบครับด้วยตำราเคล็ดลับทำนายคู่สมพงษ์พร้อมวิธีแก้กรรมเสริมดวงชะตาดูด้วยตนเองแก้ไขด้วยตนเองครับก่อนที่ท่านจะดูนะฮะรบกวนฝากกดถูกใจนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ท่านใดที่ชอบคลิปนี้อยากสนับสนุนให้ Kritconfirm นะทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับกดดาวให้ Kritconfirm เพื่อเป็นกำลังใจ Kritconfirm จะได้มีกำลังใจนะฮะทำคลิปให้ท่านต่อๆไปเลยต้องบอกนะครับว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ท่านจะสามารถศึกษาแล้วนะครับท่านสามารถทำนายดวงชะตาให้กับคนรอบตัวได้ให้กับตัวท่านเองก็ได้หรือใครก็ได้ครับวิธีการนะครับก็คือว่าให้เอาอายุหญิงชายในปัจจุบันนะครับมาบวกกันเลยนะบวกกันเสร็จนะครับคูณ3แล้วก็หารด้วย10ครับยกตัวอย่างนะครับผู้ชายฮะอายุปัจจุบันนะฮะอายุ30ปีผู้หญิงอายุ22ปีรวมกันได้52นะครับคูณ3จะเท่ากับ156หาร10จะเท่ากับ15เศษ6นะครับเคล็ดลับสำคัญคืออย่างนี้ครับง่ายๆเลยสมมุติคุณบวกได้เท่าไหร่ไม่รู้ครับคุณดูตัวสุดท้ายเลยครับถ้าเป็นเลข0ก็คือหารลงตัวถ้าเป็นเลข1ก็ดูเศษ1ได้เลยวิธีการง่ายๆมากเลยนะครับบางคนถามว่าหมอกฤษทำนายตอน31แล้วก็ผู้หญิง23ล่ะดูตอนนี้เสร็จแล้วปีหน้าดูได้ไหมก็สามารถดูได้ครับมันจะบอกโชคเคราะห์หรืออุปสรรคในปีนั้นๆพร้อมวิธีแก้นึกออกไหมครับปีนี้ราบรื่นนะปีหน้าอาจจะทะเลาะกันอย่างนี้ก็ได้ก็ใช้วิธีนี้ในการแก้เคล็ดแก้ไขดวงกันไปก็ได้นะครับตรงจุดนี้ครับเอาละเรามาดูกันครับถ้าหารลงตัวครับคือตัวสุดท้ายออกมาเป็นเลข0เขาบอกว่าดวงความรักเนี่ยจะสมหวังนะครับแต่ว่าต้องระมัดระวังหน่อยนะครับจะมีปัญหาด้านอุปนิสัยใจคอส่วนตัวที่ทำให้แตกแยกประเภทเจ้าแง่แสนงอนประเภทเรียกร้องความสนใจประเภทแบบพูดจารุนแรงชอบกระแนะกระแหนพูดจาไม่ตรงกับใจจะทำให้มีปัญหากันได้ครับวิธีการแก้เคล็ดครับต้องบอกเลยนะครับว่าให้ตักบาตรวันเกิดนะครับจะทำให้ชีวิตรักราบรื่นดีขึ้นทำบุญตักบาตรด้วยอะไรด้วยลักษณะขนมหวานที่เป็นคู่คู่จำนวนคู่จะทำให้ดวงชะตาคุณเด่นมากๆครับต่อมานะครับถ้าได้เศษหนึ่งเศษหนึ่งก็คือว่าตัวสุดท้ายครับเป็นเลขหนึ่งคำทำนายเขาบอกว่าชีวิตความรักจะราบรื่นครับแต่ว่าถ้าแต่งงานเมื่อไหร่จะกลับกลายเป็นมีปัญหากันบ่อยครั้งท้าเลิกท้าหย่ากันบ่อยครั้งมีบุคคลที่3เข้ามาในชีวิตหรืออาจจะต้องเลิกลาแยกกันอยู่ระยะหนึ่งนะครับและอาจจะกลับมาอยู่รวมกันได้ถ้ามีปัญหาชีวิตแบบนี้นะครับให้ปล่อยหอยขมให้ปล่อยปลาไหลในวันเกิดตัวเองจะทำให้ชีวิตราบรื่นแล้วก็แก้เคล็ดแก้ไขดวงได้ครับต่อมาเลยนะครับเศษ2ครับคำทำนายจะบอกว่าชีวิตความรักนะครับจะเป็นลักษณะแบบร่วมทุกข์ร่วมสุขกันเลิกลากันไปอย่างไรก็ไม่สามารถแยกขาดจากกันได้ต่อให้ต่างคนต่างมีใหม่ก็จะมีเหตุให้เวียนกลับมาคบกันหรือกลับมาพูดคุยกันอยู่ตลอดเวลาท้ายที่สุดอาจกลับมาคบกันตอนแก่ๆหรือเป็นเพื่อนร่วมใจกันตอนแก่ๆครับแนะนำว่าให้ทำบุญด้วยพระปางสมาธิจะเสริมดวงชะตา ให้คู่รักอยู่กันได้ยืดยาวไม่เลิกครับผมต่อมาเลยนะฮะเศษ3ครับเขาบอกว่าความรักจะมีปัญหาครับโดนกรรมเก่าตัดรอนทำให้เลิกลากันหรือมีปากเสียงกันบ่อยนะครับโกรธกันทั้งรักเลิกกันทั้งยังรักกันอยู่นะครับเพราะนั้นครับควรถวายเทียนคู่เสริมดวงนะฮะจะทำให้ดวงชะตาของคุณเด่นขึ้นชัดเจนครับต่อมาเลยนะฮะเศษ4ถือว่าเป็นคู่บุญส่งเสริมกันคู่วาสนาคู่สมพงษ์นะครับหมั่นทำบุญใหญ่ไม่ว่าจะเป็นกฐินนะครับหรือว่าจะเป็นการทอดพระป่านะครับหรือว่าจะเป็นการบวชพระภิกษุสงฆ์นะครับจะยิ่งทำให้ดวงความรักดีขึ้นมากๆครับลักษณะแบบนี้ทะเลาะกันอย่างไรเลิกจากกันไม่ได้แน่นอนครับต่อมานะครับเศษ5คนที่ได้เลข5เนี่ยเขาบอกว่าในอดีตชาตินั้นเนี่ยเคยเป็นคู่กันมาก่อนครับแล้วอธิษฐานว่าขอให้มาเจอกันขอให้ใช้ชีวิตด้วยกันขอให้ใช้ชีวิตร่วมกันเรียกว่าอธิษฐานกันข้ามภพข้ามชาติชาติที่แล้วก็เคยเป็นคู่กันมาก่อนครับเพราะฉะนั้นครับมีปัญหาความรักเกิดขึ้นทะเลาะกันหรือจะต้องเลิกลาหย่าร้างกันแล้วนะครับให้ไปแก้ไขด้วยการห่มผ้าพระประธานโดยเฉพาะพระประธานหลวงพ่อโตวัดอินทรวิหารครับหรือหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงหรือหลวงพ่อโตอะไรก็ได้ครับที่ขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อโตจะทำให้ดวงชะตาดีขึ้นและแก้ไขดวงได้อย่างชัดเจนครับต่อมาเลยนะครับเศษ6นะครับเขาบอกว่าคบกันสุดท้ายก็ต้องเลิกกันแต่ถ้าเลิกแล้วนะครับจะได้กลับมาคบกันอีกทียืดยาวเพราะฉะนั้นถ้าได้เศษ6ยังไงครั้งหนึ่งต้องเลิกลากันต้องแยกกันอยู่ต้องเซ็นใบหย่าหรืออาจจะต้องห่างกันเป็นระยะยาวๆไปต่างคนต่างไปคบคนใหม่อย่างใดอย่างหนึ่งก็เกิดขึ้นได้หรืออาจจะทั้งหมดเลยก็ได้นะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับจะกลับมาเป็นคู่มิตรกันจะกลับมาเป็นคนรู้ใจกันแต่ถ้ามีปัญหาอยู่ยังไม่เลิกนะครับให้ทำบุญเกี่ยวกับพ่อแม่บุพการีครับโดยเฉพาะนะครับฝ่ายหญิงเองนะครับต้องไปกราบขอขมาผู้ใหญ่ฝ่ายชายฝ่ายชายควรไปกราบขอขมาผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงหรือทำบุญถวายสังฆทานให้กับผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงถ้าเขาเสียชีวิตไปแล้วหรือผู้ใหญ่ฝ่ายชายถ้าเขาเสียชีวิตไปแล้วจะแก้ดวงได้ดีครับต่อมาเลยนะฮะหาแล้วได้เศษ7ครับก็บอกเศษ7ที่เป็นคู่ขัดนะฮะจะพูดอะไรกันก็ชอบขัดกันพูดอะไรก็ชอบแบบเบรกกันพูดหักหน้าอีกฝ่ายหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรหมั่นทำบุญโดยเฉพาะถวายผ้าห่มถวายพัดลมจะทำให้ดวงชะตาดีขึ้นนะฮะถ้ามีปัญหาแบบนี้ครับต่อมาเลยนะฮะเศษ8ครับเศษ8เขาบอกว่าดวงความรักนะครับนี่ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งคือมาจากอดีตชาตินะครับรักกันมาตั้งแต่อดีตชาติแล้วเพราะงั้นถือว่าเป็นคู่สร้างคู่สมดีมากๆเลยทีเดียวนะครับแต่คู่ลักษณะนี้ชอบพ่อแง่แม่งอนครับชอบสร้างสถานการณ์ให้คนเอาอกเอาใจครับสำหรับการเสริมดวงนะครับดวงนี้ให้ถวายหลอดไฟถวายนีออนคู่นะครับจะทำให้ดวงชะตาเด่นมากๆครับอันดับสุดท้ายก็คือเศษ9ครับเศษ9เนี่ยเขาบอกว่าดวงความรักขัดแย้งกันนะครับเนื่องจาก มีปัญหากันด้วยเรื่องของคำพูดเรื่องของญาติพี่น้องเรื่องของมือที่3นะครับแก้เคล็ดโดยการปล่อยปลาคู่นะครับหรือว่าปล่อยปลาสะเดาะเคราะห์สะเดาะกรรมปล่อยปลาหน้าเขียงปล่อยปลาที่กำลังจะถูกเชือดถูกหั่นหน้าเขียงลงแม่น้ำแล้วกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรความรักจะดีขึ้นอย่างชัดเจนคอนเฟิร์มครับนี่คือวิธีการทำนายดวงชะตาคู่ครองคู่สมพงษ์พร้อมวิธีแก้เคล็ดแก้ไขดวงความรักอย่างได้ผลนะครับท่านก็ลองไปดูนะครับแล้วก็ไปปฏิบัติดูนะครับท่านใดที่มีปัญหาอยู่ลองนำวิธีเหล่านี้ไปแก้เคล็ดแก้ไขดูก็เชื่อว่าน่าจะทำให้ดวงชะตาท่านดีขึ้นได้อย่างแน่นอนทีเดียวครับเอาละครับหลังจบคลิปนี้อยากดูดวงกับผมนะโทรเข้ามานะครับ 1900111230 ย้ำครับโทรเข้ามานะครับ 1900111230 วันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ